สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านฮะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่บ้านมีดครูอ๋อนะครับคุณผู้ชมและตรงหน้าคุณผู้ชมตรงนี้เนี่ยนะฮะมันเป็นงานคอลเลกชันที่โอ้โหรวบรวมทีเดียวมาครบเซตนะครับแบบไม่ต้องไปตามหาแบบไม่ต้องไป ควานหาเลยเพราะว่าทั้งห้าเล่มนี้นะครับในคอลเลกชัน vintage style เหมือนกันนะครับนะ เนี่ย แม่แปะราคาไว้ว่าอาจารย์อ๋อเนี่ยนะนี่ถ้าอยากได้กำไรต้องราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท ฉีกไปเลย วันนี้เอาชื่อเสียงเป็นหลักนะครับผมมีแค่ห้าเล่มชุดนี้ชุดเดียวเท่านั้นนะครับใครอยากได้ทีเดียวแบบครบคอลเลกชันนี้ไปเลยฮะขอ หนึ่งพันห้าร้อย บาทพอมาผมยอมเข้าเนื้อค่าส่งให้อันเนี้ยผมจัดให้มันมีบางตัวราคาแค่สองร้อยห้าสิบนะครับบางตัวสี่ร้อยห้าสิบบางตัวอยู่ที่สามร้อยห้าสิบนะครับถัวเฉลี่ยกันไปแล้วเนี่ยมันเกินไป หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะไม่เอา หนึ่งพันห้าร้อย พอโอเคไหมมาดูกันเลยดีกว่านะครับก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวจะให้ดูกันว่าเป็นยังไงบ้าง จริงๆในคอลเลกชันนี้เนี่ยนะครับคุณผู้ชมเขาถูกออกแบบมาคุณก็ลองดูว้าว มันเป็นงานที่มีมิติใช้ได้เลยนะครับมันมีส่วนนูนส่วนโค้งส่วนเว้านะครับมันไม่ใช่งานที่เป็นแบบ กราฟิก มันมีส่วนนูนส่วนโค้งส่วนเว้าครับแล้วเป็น vintage style ด้วยนะฮะมีชุดเดียวคอลเลกชันเดียวอันนี้จบครบเลยนะครับไม่ต้องไปตามหาเลยนะ เนี่ยในชุดนี้มีให้ครบแล้ว สำหรับอันแรกเนี่ยเป็นหมูป่า แม่ไม่รู้เขียนเป็นหมาป่าไปแล้วนะมันจริงเป็นหมูป่านะครับแถมที่สำคัญก็คือขณะที่พับอยู่เนี่ยผมว่าสี่นิ้วครึ่งก็ต้องมีแน่ๆมับโอ้โหสี่นิ้วครึ่งจริงด้วยครับแถมที่จ้าบกว่าคือน้ำหนักโคตรหนักเลยฮะคุณผู้ชม เล่มนี้โคตรหนักเลย feeling ดีมากนะครับใครอยากได้ตัวนี้เอาไปใช้งานเนี่ยนะครับบอกเลยว่า feeling ดีเนาะเรื่องของน้ำหนักการจับต่างๆเนี่ยมันกระชับมือนะลวดลายโดดเด่นไฉไรแล้ววิธีการเปิดเนี่ยเปิดจาก flipper ด้านหลังก็ได้นะครับหรือว่าจะเปิดจากการใช้นิ้วเนี่ย จกแบบนี้เลยก็ได้นะโอ้โห ใบมีดมีเท้าหมูป่าด้วยนะฮะ บางคนเหมือนกีบเท้าหมา <laughs> ไม่ใช่หมูป่าอันนี้หมูป่านะครับใบมีดเป็น vintage style นะครับออกสีมีความแบบเหมือนจะเก่าๆใช่ไหมครับคุณผู้ชมแต่เนี่ยของใหม่แกะกล่องนะครับ ของใหม่แกะกล่องมีชุดเดียวคอลเลกชันเดียวด้วยนะไม่ได้แยกไม่ไม่ได้แยกขายนะครับนะคุณผู้ชมขายยกชุดไปเลยผมผมขี้เกียจตามหานะเดี๋ยวพอแยกเสร็จปั๊บนะครับมาตามหากันเนี่ยโอ้โหวุ่นเลยนะครับยาวรวมทั้งหมดเนี่ยแปดนิ้ว แปดนิ้วคือความยาวรวมทั้งหมดนะครับเป็นระบบ liner lock นะครับ feeling ตัวคลิปเหน็บต่างๆนี่โคตรดีนะโอ้โห แจ๋วเลยไม่มี Assist Open นะครับแต่ว่าการเปิดต่างๆเนี่ย สะบัดโป๊ะโป๊ะแบบนี้เลยนะฮะเป็นงานพับสะบัดนะครับไม่ใช่พับสปริงเพราะฉะนั้นการเปิดแล้วไม่สุดนะไม่แปลกแต่ว่าเวลาใช้งานจริงเนี่ยเพื่อความไวๆเนี่ยเอานิ้วโป้งสอดนี่เลยครับโป๊ะนี่ จบใช้งานได้นะไม่ต้องมาสะบัดให้เมื่อยนะครับผมมือเดียวก็จบได้เหมือนกันเนี่ย ป๊าบอ่ะลายแรกหมูป่านะพันห้าคุ้มแค่ไหนก็ลองดูแล้วกันไม้ลายแรกหมูป่ามาแล้วลายที่สองมังกรไอ้มังกรตัวนี้เคยเห็นกันบ่อย เนี่ยที่ร้านขายอยู่สองร้อยห้าสิบรวมส่งเนี่ยก็สามร้อยตัวนี้ตัวเดียวเนี่ยนะเนี่ย เห็นกันบ่อยนะครับแต่มันก็มีส่วนนูนส่วนโค้งส่วนว้าวนะคนที่ไม่เคยเห็นก็รู้สึกว้าวได้เหมือนกันเพราะว่าตอนแรกผมเห็นผมก็ว้าวอยู่นะครับผมชอบอยู่ แล้วมีระบบ flipper ครับเส้นสายแบบสวยงามจัดๆนะครับเหมือนกับประดุจดั่งไฟมันลามไปที่ใบมีดเลยนะแล้วดูมังกรคาบดาบครับโอ้โหแจมโบะโจ๊ะพึมๆเนี่ย แล้วก็จังหวะในส่วนของตัวแกนกลางนะครับค่อนข้างมีความแข็งเนาะไม่ไม่ยวบนะครับกดแล้วไม่ยวบใช้ได้ เนี่ยนะคลิปเน็บต่างๆอลังการอยู่นะครับไม่ไม่ดูเทอะทะแต่ว่าแข็งนะครับมาตรฐานเนาะสำหรับเจ้ามังกรตัวนี้นะครับ อ่ะเคยเห็นกันบ่อยแล้วนี่ยกชุดได้ครบเลยฮะจ่ายมาพันห้าเนี่ยได้ไปครบเลยอ่ะห้าเล่ม สบายสบายชิวๆนะครับแมงป่องก็มีนี่แมงป่องแมงป่อง แมงป่องครับสปอก Scorpion King นะครับหลายคนเคยเห็นตัวนี้เป็นแนวแบบสีไทเทนะแต่ว่าอันนี้มี option เสริมก็คือมีตัดสาย belt ได้ด้วยนะทุบกระจกได้นะครับ ไม่มีเพิ่มเติมไปจากนี้นะครับมีแค่ชุดนี้ชุดเดียวบอกแล้วว่าชุดนี้กำไรไม่เอาเอาชื่อเสียงเอาชื่อแล้วกันนะครับเอาแบบยอดวิวนะวันนี้เอายอดวิว เอายอดวิวเป็นหลักนะครับ เนี่ยแมงป่องนะครับคลิปเนี่ยแบบตรงนะดีไซน์แบบตรงครับเวลาเปิดก็เปิดจากหมุดตรงนี้ได้นะคุณผู้ชมเนี่ยตัวนี้หมุดหมุดตรงนี้ได้หรือจะเปิดจากด้านหลังเป็น flipper ก็ได้ นี่ระบบ Assist Open ให้โอ้โหอย่างร้าย มับเขาให้ฮะนี่เป็นไงคุณผู้ชม เดี๋ยวขยับไฟนิดหน่อยแล้วกันจะได้เจอจ้าสักหน่อยครับนี่งานแมงป่องครับระบบ liner lock ค้ำแบบช่ำๆเลย เนี่ยนะโอ้โห vintage style นะครับมาเต็มนะวันนี้มันอ่ะบอกเลยวันนี้มันทั้งคลิปแน่ๆของใหม่นะคุณผู้ชมอาจจะไม่เคยเห็นนะแต่ถ้าเกิดพี่ๆสะสมมีดมานานแล้วน่าจะน่าจะได้อยู่น่าจะได้เคยได้เห็นบ้างอยู่นะครับ ถัดมาเล่มที่สี่ของวันนี้ฮะ หมาป่าแบบ family หมา <laughs> ป่าแบบครอบครัว อยู่เป็นครอบครัวนะครับมีพระจันทร์ด้วยด้านบน แล้วก็มีกิ่งไม้ครับ นี่เป็นแบบนูนนะครับจริงๆแล้วการใช้มีดสไตล์นี้เนี่ยกับความจริงจังเนี่ยมันอาจจะจริงจังได้ไม่มากนะคุณผู้ชมเพราะว่าเวลาที่เราเข้าไปในป่าชื้นๆจริงๆเนี่ยมันจะมีความแบบเหงื่อออกมือใช่ไหมพอจับจริงๆเนี่ยมือเหงื่อออกมือเนี่ยพวกลายนูนต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันก็ช่วยไม่ได้เยอะนะครับ แต่ถ้าเกิดอยู่บ้านเนี่ยใช้รุ่นนี้เข้าไปเนี่ยโอ้โหมันเจ๋งมันจ้าบหรือว่าถ้าไปแคมปิ้งตามอุทยานน่ะที่เขาไม่ได้ให้พกอะไรเงี้ยนะครับที่มันเป็นมีดที่มันใหญ่โตมโหฬารเนี่ยเราพกรุ่นนี้ไปโอ้โหจ้าบเหลือเกิน จ้าบเลยแล้วรุ่นนี้ใบโคตรเท่เปิดออกไปมับนี่ ใบอย่างเท่เปิดคมทุกเล่มนะครับตัวงานเป็นงานสแตนเลสทุกเล่มเลยนะ เป็นสแตนเลสเกรดพรีเมียมทุกเล่มครับ นี่ ใช้งานได้ดีนะ แต่ถ้าต้องการแบบพวกงานที่มัน high-end กว่านี้นะก็ต้องยอมจ่ายในต่อหนึ่งชิ้นนะครับนะอยู่ที่ประมาณสัก สองถึงสามพัน ต่อชิ้นนะครับ รวมรวบรวมครบเซตนี่น่าจะมีหลักเกือบหมื่นกว่า สองหมื่น นะครับนะ แต่อันเนี้ย จบราคานี้เลยครับผม สวยๆแจ๋วๆนะครับ พันห้าร้อย ได้ครบทุกเล่มห้าเล่ม เนี่ยเฉลี่ยเล่มเท่าไหร่เองเนี่ย สามห้าสิบห้าประมาณสามร้อยนะครับนะจริงๆก็คุ้มกว่านั้นเยอะเลยเพราะบางตัวมันสี่ร้อยห้าสิบนะหลายตัวเลย สี่ร้อยห้าสิบนะครับนะ นี่ โอ้โห นี่ก็ลาย ลวดลายแบบทรงยุโรปยุโรปปนปนจีนจีนนิดหนึ่งนะครับนะ สวย โป๊ะใบเรียวยาวด้วยนะครับ เนี่ยทีนี้ความลำบากคืออยากได้เล่มเดียวก็จริงแต่มันต้องยกชุดนะครับเพราะว่าผมขี้เกียจตามหานะมันมีนักสะสมอยู่คุณผู้ชมบางคนต้องสะสมให้มันครบจุดเนี่ยนะครับครบทุกชิ้นเนี่ยเขาจะได้ไม่ต้องไปควานหาซึ่งมันควานหายากเวลามาครบคอลเลกชันแบบนี้นะครับ ห้าเล่มนี้จัดไป หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับ ฟรีค่าจะส่งครับนะดูแลให้เอาชื่อเสียงเรียงนามเอาความแบบ กดไลค์กดแชร์นะ <laughs> ไม่กำไรไม่ได้นะกำไรต้องถ้าจะได้กำไรต้องพันเจ็ดนะฮะแต่วันนี้ไม่เอาชุดแรกไม่เอานะเดี๋ยวเอาชุดหลัง ชุดนี้ไม่เอามีชุดเดียวนะครับอันนี้เนาะแต่ว่าเล่มเนี้ยไม่เอาแล้วเดี๋ยวเอาต่อไปก็คือจะเป็น ในมีดรายการอื่นๆนะครับจริงๆมีงานมีดพกสวยๆมาด้วยเดี๋ยวขอเก็บตัวนี้ก่อน นะแต่ว่าเดี๋ยวขอขึ้นมีดพับให้จบก่อนนะอีกสักสองรายการในงานมีดพับนะครับใครที่รอคอยหอยเป๋าฮื้อมาแล้ว มาเล่มเดียวเนี่ย มาน้อยน้อยมันอะไรก็ไม่รู้ <laughs> ช่วงนี้รู้สึกว่าของมัน ฝืดๆเคืองๆไงไม่รู้ของไม่มานะของไม่ค่อยมาสั่งไปแล้วจ่ายตังค์ไปแล้วมาช้านะ อ่ะโอเค ประมาณนี้ประมาณนี้ ต่อมาครับในคอลเลกชัน แบบดามัสกัสแท้นะครับ ดามัสกัสหรือว่าพวกงานเหล็กลายแท้เนี่ย มีเหล็กลายอยู่สองชิ้นที่เพิ่งได้มา แล้วแต่ชอบแล้วกันชอบแบบไหนก็จัดได้นะ นะถ้างานพวกมีดพับที่เป็นพวกดามัสกัสเนี่ยหรือว่าพวกเหล็กลายนะครับอย่างที่ผมเอามาให้ดูเนี่ยเหล็กลายสองเล่มนี้เนี่ย ก็จะมีความคมที่ค่อนข้างพิเศษนิดนึงอ่ะลองดูตัวแรกครับ กล่องดำหอยเป๋าฮื้อแท้เปิดออกมามับ งานเหล็กลายตัวแรกของวันนี้นะครับไซส์ใหญ่ เบิ่มๆนะ ด้ามนะหอยเป๋าฮื้อใหญ่ๆเลยนะครับอันนี้คุ้ม คุ้มค่าที่รอคอยนะฮะคุณค่าที่คุณคู่ควรเพราะว่าตัวนี้ไม่ได้มาที่ร้านเรานานมากแล้วนะครับผมเอามันเป็นหน้าปกคลิปไปเลยแล้วกันนะมีชิ้นเดียวถ้วนนะครับ หนึ่งพันสองร้อย บาทชิ้นเดียวถ้วน เป็นเหล็กลายนะครับคุณผู้ชมนะเป็นงานเหล็กลายแกนกลางนะเป็น วี จี สิบ นะครับ ตัวใหญ่เนาะมันทำไมใหญ่ขนาดนี้วะเนี่ยน้ำหนักรู้สึกว่าจะตื้อมือเลยสู้มือเหลือเกินเล่มนี้มันสู้มือเหลือเกินฮะสี่นิ้วครึ่งครับ สี่นิ้วครึ่ง เปิดออกมามับ แม่ งานหอยเป๋าฮื้อด้านในสวยนะครับแล้วก็มีเรซินใสๆเคลือบด้วยเพื่อป้องกันไม่ให้หอยเป๋าฮื้อเนี่ยมันเกิดความเสียหายเนาะโอ้โหมันสวยจริงว่ะแม่งานหอยเป๋าฮื้อเนี่ย โป๊ะ ใบมีดเปิดคมแล้ว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับนะตัวงานจากสึบาราชิครับ เปิดคม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าตีประกบแบบแซนด์วิชนะครับนะถ้าเป็นพวกงานที่เป็นเหล็กลายแบบเต็มสูบเนี่ยที่เขาตีกันทีละใบเอามาประกบแบบ แบบแบบเขาเรียกว่าตำรับโบราณแบบสมัยก่อนเนี่ยตีทบไปทบมาแบบสมัยก่อนเนี่ยอันนั้นคือราคาจะหนักกว่านี้เยอะเลยนะครับแต่ว่าตัวนี้ตีประกบเนี่ยใช้แกนกลางเป็นตัวค้ำ แล้วก็ประกบสองชิ้นเข้าหากันนะครับนะอันนี้ก็จะเป็นเหล็กลายในงานพวกประเภทมีดพับที่ผมว่าเบื้องต้นมันใช้ได้อยู่แล้วมันก็ยอดเยี่ยมอยู่แล้วนะครับ โอ้โหหวานเจี๊ยบเลยฮะ โอ้โหไม่ต้องออกแรงเลยฮะ เวอร์มากคมเวอร์นะฮะแต่ว่าข้อเสียอย่างคือ มันใช้งาน option เสริมไม่ได้ ไม่มีตัวทุบกระจกไม่มีตัวตัดสาย belt นะไม่มีตัวขันน็อตเลยครับอันนี้คือสวยอย่างเดียวสวยแบบหรูหราสวยแบบผู้ดีเลย <laughs> โอ้โห นะมีเชือกเป็นหนังเทียมไว้ให้ด้วยนะครับไม่ใช่หนังแท้นะหนังเทียม อันนี้เนาะอ่ะก็จัดครับในราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทนะ ยกกล่องให้ไปเลยครับไปทั้งกล่องนี้ มีเล่มเดียวครับทำไมวันนี้มีงานแบบชิ้นเดียวเล่มเดียวเขาเลยฮะ ไม่ได้มีสต็อกเสริมเลยนะครับ อันนี้ได้กำไรนะ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ อันนี้ได้กำไร แล้วก็อีกตัวหนึ่งอันนี้มันเป็นงานเหมือนกับพวกเอาเฮ้ยเอาตกใจนึกว่าหาย <laughs> นึกว่าหายไปแล้วนะฮะซองสีดำเหมือนกล่องนะครับนี่ ลินมันออกมามาแต่ใช้คำว่าลินด้วยรู้เลยว่าชอบกินอะไรอยู่ <laughs> โอ้โห ปลาทอง ปลาทองครับปลาคาร์ฟนะปลาคาร์ฟสีทองจะเรียกปลาทองไม่ได้ต้องเรียกปลาคาร์ฟสีทองมีเล่มเดียวเหมือนกันนะครับนะขอคนที่แบบจบเล่มนี้รับได้นะผมขี้เกียจมีปัญหานะครับนะขอคนรับได้นะใครไม่พร้อมนี่ก็อย่าเพิ่งมาซื้อกันนะครับเพราะว่าโอ้โหปวดหัวนะครับงานเล่มเดียวเนี่ยมันเคลมกันลำบากนิดนึงนะครับนะ นี่ อันนี้มาจากคลังแบบนี้เลยนะครับเหมือนจะมีโดนหน่อยๆปะเนี่ย สีหลุดนะฮะ สีเพราะมันไม่ใช่ทองคำแท้ไงมันเป็นการแบบเคลือบสีเข้าไปนะโดนไปนิดหน่อยนะครับ พันสองร้อยบาทแต่แค่นี้ก็ โอ้โหอลามแท้แลตะลึงแล้วอีกฝั่งนึงไม่มีนะครับฝั่งนึงแบบเป็นเรียบๆเป็นระบบ frame lock ด้วยฮะการค้ำนี่แข็งโป๊กเลยฮะ นี่ปลาทองนะครับผมนะเดี๋ยวลองดูสิ โอ้โหเหล็กลายปลายงุ้มด้วยนะครับเป็น drop point นะ ลักษณะเป็น drop point ทำไมผมรู้สึกว่าดูแล้วน่าเกรงขามใช้ได้นะไอตัวเนี้ย แต่เสียดายครับทำมาฝั่งเดียวนะทำอีกฝั่งนึงไปด้วยนี่โอ้โหผมว่า จ้าบใช่ย่อยเลยนะครับเสียดายจังเลยแล้วความคมเป็นไงบ้าง โอ้โหไม่ต้องออกแรงเลยคุณผู้ชมแต่แตะลงไปนี่ไหลไปเลยครับเนี่ย ไม่ต้องออกแรงฮะ แจ่มแจ๋วครับผมปลาทอง ใครชอบนะฮะนี่ ปลาทองนะ ปลาคาร์ฟสีทองนะไม่ใช่ว่า <laughs> ปลาคาร์ฟสีทองนะ เหมือนในวรรณคดีไทยใช่ไหมที่แบบ ปลาคาร์ฟตายกลายเป็นต้นมะเขืออะไรบะบู <laughs> ไม่ใช่ปลาคาร์ฟนะครับอ่ะคุณผู้ชมครับนี่ก็จัดไปนะในราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับแพงๆทุกเล่มครับช่วงนี้รู้สึกว่าเหมือนครูอ๋อจะหิวหิวเงินหรือเปล่าในช่วงนี้เอาเปล่าเลยครับคุณผู้ชม พอดีสั่งมาไว้นานแล้วมันดันมาพร้อมๆกันจริงๆสั่งไว้คนละช่วงนะดามัสกัสเนี่ยที่เป็นแบบอะไรเงี้ยก็สั่งมาเมื่อกี้เหล็กลายหอยเป๋าฮื้อเนี่ยผมสั่งมาโหลเลยนะได้มาเล่มเดียวถ้วน นะจาก dealer น้อยใจร้านเรามาร้านเล็กๆที่กำลังจะขยายอย่างคุณผู้ชมนะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเผื่อวันไหนเราเติบโตเราจะได้แบบยิงกับ dealer ได้ <laughs> ตอนนี้ร้านเล็กๆอยู่นะฮะ ยิงกับเขาไม่ได้นะ อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของงานมีดพับที่เอาให้ดูกันแบบชุ่มๆนะหอมปากหอมคอนะก็เข้าสู่งานพวกมีดเชฟหน่อยดีกว่าเนี่ย ไม่ได้เข้ามีดเชฟมาหลายคลิปวิดีโอแล้วนะครับตอนนี้ล่าสุดพี่ๆเขาบอกว่าเนี่ยถ้าอาจารย์ไม่ขึ้นมีดเชฟเนี่ยเดี๋ยวผมไปเอาไม้ไผ่มาผ่าซี่หั่นหมูแล้วนะ <laughs> ใครเคยโดนไม้ไผ่บาดมือมั่งคุณผู้ชมคอมเมนต์หน่อยโคตรคมนะครับจะบอกให้ ผมไม่ได้แซวเล่นนะเมื่อก่อนตอนเด็กๆเนี่ยเคย ช่วยคุณป้าก็ผ่าไม้ก็เอามีดเหน็บผ่าไปปรากฏว่ามันเหลือเสี้ยวๆไม้ไผ่เนาะเราก็จะเอามือดึงออกปรากฏว่าเวอะอย่างนี้นะครับผมเวอะมาเลยนะ เลือดกระฉูดไปเลยครับเต็มมือไปเลยแล้วครับโอ้โหแล้วปวดด้วยปวดถึงใจจริงๆไม้ไผ่นะฮะ คมมาก <laughs> เดี๋ยวเอาไม้ไผ่มาเหลาขายได้ไหมเนี่ย <laughs> หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับสำหรับเจ้ากล่องดำตัวนี้เปิดราคาก่อนเลยยังไม่ได้เปิดกล่องเลยครับนี่ มันอะไรเนี่ย ทำไมมันดูหรูหราอย่างนี้นะฮะอย่างก็งานพวกบรรณาการอย่างกับพวกกรีกโบราณเลยมันคืออะไรเปิดออกมามับตัวซองว้า ซองเป็นหนัง พี ยู นะครับไม่ใช่หนังแท้นะเฮ้ย กลิ่นโอ้น นึกว่ากลิ่นใช่ซะแล้ว นะฮะเหมือนเชือกถักไว้ด้วย ซองปั๊มด้วยนะฮะปั๊มลายไว้ด้วยฮะ ทองเหลืองฮะ อะไรครับเนี่ย ดูครับชิ้นงานดีใช้ได้นะเนี่ย ดีใช้ได้ โอ้โหดามัสกัสทั้งแผ่น พันห้าเหรอตัวเนี้ย มีเล่มเดียวด้วย โอ้โหคุณแม่มีเล่มเดียวด้วยพระเจ้าประคุณล้นช่องอีทีเนี้ยจะพอขายไหมเนี่ยนะฮะ โอ้โห ลูกค้าจะบ่นเอานะเนี่ยแม่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับหมุดโมเสสสองจุดครับประกับเป็นไม้แท้ตรงด้ามตรงท้ายสีมันเป็นทองเหลืองนะคุณผู้ชม เนี่ยลวดลายสวยงามใบเนี่ยเป็นเหล็กลายครับใบเป็นเหล็กลายที่ช้ำๆเลยนะเหล็กลายเนี่ยจะสวยไม่สวยเนี่ยขึ้นอยู่กับช่างนะครับช่างเก่งก็สวยช่างไม่เก่งก็ขี้เลหน่อยแต่ก็คมอยู่ดีนะครับยังไงก็คมช่างไม่ค่อยเก่งถ้าเกิดว่าพอรู้หลักการเนี่ยตีมันออกมาเนี่ยมันจะมีความทั้งเหนียวและแข็งในตัวนะมันก็จะแบบคุณภาพดีอยู่ดีนะแต่ถ้าเกิดว่าช่างเก่งๆเนี่ยมันก็จะดีไปกว่านั้นอีกนะครับลองนิ้วเขาให้มากโอ้โหอันนี้เป็นปกดีกว่าครับผมว่าเอาอันนี้เป็นปกคลิปดีกว่าน่าจะแบบ work นะโอ้โหแจ๋วแหววเลยฮะนี่ ดูใบมีดครับเดี๋ยวผมวัดความยาวสักหน่อยแล้วกันนะมัวแต่อึ้งลืมวัดความยาวเดี๋ยวโดนเขาบ่นเอาเนี่ย ใบมีดอย่างเดียวเนี่ยห้านิ้วครึ่งครับความยาวรวมทั้งหมดสิบนิ้วนะเปิดคมแล้วด้วยนะโอ้โหสันนี่สี่ สี่มิลนะครับ สันสี่มิลนะแต่ว่ามันจะมีส่วนหนึ่งที่เป็นสัน slope นะครับนะ แต่ว่าน่าจะหนาสุดไม่เกินสี่มิลนะครับเล่มนี้นะก็ประมาณนะครับใช้การประมาณนะผมไม่ได้ใช้เวอร์เนียวัดนะครับ โอ้โหลายฮะไอ้เจ้าหมอนี่มันคมใช้ได้ฮะคุณผู้ชม โอ้โห เฮ้ยทำไมวันนี้มีดแบบคมจัดเลยอ่ะโอ้โหวันนี้มีดน่าขายมากๆเลยรู้สึกว่าเวลาขายเสร็จปั๊บยืนกอดอกได้เลยเพราะว่ามันโหมันน่าภาคภูมิใจมันคมทุกเล่มเลยอ่ะ อืมแอครอได้แป๊บนึงเลยเนี่ย <laughs> อ่ะคุณผู้ชมครับก็เป็นมีดดามัสกัสนะครับผม นะไม่ไม่ได้ดิต้องเรียกแบบนั้นไม่ได้เดี๋ยวซื้อกันงงเลยเนี่ยนะเอาใหม่เป็นมีดสึบาราชินะครับเหล็กลายคอทองเหลืองแล้วกันอ่ะ ตัวเนี้ยพันห้า นะเพราะว่า เดี๋ยวถ้าเกิดว่าไม่นั่นก็เรียกไม่ถูกอีกครับสั่งไม่ถูกนะมีเล่มเดียวด้วย มีดพกคอทองเหลืองตัวพันห้าบอกแม่อย่างนี้แล้วกัน นะใบเป็นเหล็กลายนะคุณแม่จะได้ทราบนะ อ่ะอยากเห็นอีกเล่มนึงแล้วทีเนี่ยไม่รู้ว่าเป็นยังไงบ้างเมื่อกี้อุตส่าห์เปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่เลยว่าเป็นมีดเชฟนะครับปรากฏว่าเปิดมาเป็นมีดพกเฉยเลยอันนี้ต้องแก้หน้าได้แล้วนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับอันนี้ มับ มับอ่ะเชฟแน่ๆครับในกล่องมีสึบาราชิให้ด้วยนะครับอันนี้เชฟแน่ๆแต่เป็นเชฟแบบไหน ฮะ มันพันห้าเลยเหรอแม่ น่าจะไม่ใช่นะอันนี้พันห้าไม่ได้นะตัวเนี้ย มันเป็นแค่งานสแตนเลสธรรมดานะ พันห้าไม่ได้ครับอันเนี้ยสันหนาเลยนะเนี่ย โอ้โหสันโคตรหนาเลยครับวันไหนวันดีคืนดีไปเดินป่าแล้วลืมค้อนเนี่ยเอาสันตรงนี้นะทุบเลยโอ้โหทำไมมันดูหนาจังเลยวะเนี่ย นะฮะ แล้ว งานมีดมือขวาเลยนะครับจากสึบาราชินะ ตัวนี้เป็นงานเลดอย่างดีเลยนะครับนะ มันค่อนข้างต้านสนิมได้ดีมากไอ้ตัวเนี้ย เคยใช้ไปรอบหนึ่งไปแคมปิ้งนะครับแบบยาวๆหลายๆวันนะยาวรวมสิบสองนิ้วครับใบมีดอย่างเดียวเจ็ดนิ้ว เคยเอาไปแคมปิ้งแบบทีเดียวหลายๆวันเนี่ย ไอ้ตัวนี้มันร้ายตรงที่มันไม่หมดคมง่ายแถมมันสู้เลยนะ มันสู้ชีวิตมากนะครับคุณผู้ชมลองดูเนี่ย โคตรของโคตรคม เนี่ยนะใครต้องการหามีดเชฟทรงธรรมดาแล้วมันดูคมเวอร์เนี่ยต้องเล่มนี้คมเวอร์จริงๆแล้วมันไม่ได้เวอร์อย่างเดียวนะครับแล้วมันเขาเรียกว่ามันเวอร์วังอลังการเนี่ยแต่ผมพับอันนี้ให้แล้วกันนะ มีดมันจะคมไม่คมเนี่ยเราดูจากตรงนี้ได้นะครับเนี่ยนะเราพับกระดาษแบบนี้ปั๊บที่พับไม่ใช่อะไรให้มันตั้งได้ เนี่ยพับยังไงก็ได้ให้มันตั้งได้อะนะพับช่วยๆแล้วกันมันมีรอย นี่อยู่อ่ะเนี่ยนะ พอตั้งแบบนี้ปั๊บเนี่ยนะครับผมแล้วเนี่ยมีดเนี่ยคุณผู้ชมไม่เอาขนาดนั้นเอาแปดร้อยพอเนี่ยคุณผู้ชมนะแปดร้อยพอนะเล่มนี้ส่งฟรีด้วยรู้นะมีเล่มเดียวนะครับไม่ได้เยอะนะเล่มเดียว เนี่ยมีเล่มเดียวแล้วดูความคมของเขา เนี่ยคุณลองดูแล้วกันว่า ไม่ซื้อจริงๆหรือแบบนี้ คมขนาดนี้แปดร้อยเท่านั้นน่ะ โอ้โห ภูมิใจนำเหนอนะคุณแม่เขียนที่พันห้านู่น มันเหลือเล่มเดียวนะครับคงจะไม่ได้รวยจากเล่มนี้แล้วฮะคุณผู้ชมเหลือเล่มเดียวแบ่งได้นะแบ่งปัน มันเป็นไฮคุณภาพนะครับคือโรงแรมเนี่ยใช้ได้เลย โรงแรมแบบงานคุณภาพสูงนะครับต้อนรับแขก วี ไอ พี เนี่ยมีดตัวเนี้ยมันก็หั่นแบบแจ่มแจ๋วแล้วนะ เนื้อไม่ช้ำเนื้อสวย พวกแลบหั่นปลาแซลมอนแซลมอนเนี่ยมันก็สวยแล้วนะฮะ เนี่ยงานแบบ ทำครัวแบบ high quality เนี่ยทำได้นะผมว่าตัวนี้มันแจ๋วเลย เนี่ยแล้วแต่ความชอบความถนัดของเชฟด้วยเบื้องต้นนะครับนะ อ่ะ ไม่เอาแปดร้อยพอมีเล่มเดียวนะฮะ พันห้าไม่เอาแปดร้อย แต่ก่อนซื้อแปดร้อยนะขอกดแชร์ให้ผมสักหนึ่งแชร์นะครับพี่ๆท่านใดจะเอานะครับกดแชร์ให้ผมสักหนึ่งแชร์นะจะขอบคุณมากเลย เน้นชื่อเสียงอีกแล้วนะ มาเข้าให้อ่ะ มีดเชฟยังไม่หมดนี่นะเหลือตรงนี้ เปิด หกร้อยส่งฟรีฮะ สึบาราชิ นี่ ทรงสวยทรงจ้าบไม่ได้มีเล่มเดียวนะครับไม่ได้มีเยอะนะขอไปเยอะมากครับได้มาแค่เนี้ยทรงออกเป็นเดบะนิดนึงนะครับมีร่องสำหรับการสอดนิ้วด้านบนสัน slope นะครับใบมีดอ่ะ มันจะเป็นแบบ ฉลุลายนะครับเป็นมีดลักษณะสไตล์เหมือนเขียงหมูเลยครับหั่นหมูอยู่บ้านเนี่ยเจ้าเนี่ยช้ำใช้งานได้ดีเนาะด้ามจะเป็นไม้แท้ครับ เป็นไม้แท้ แล้วก็ตอกหมุดสามจุดนะ ใครอยากได้ไปหั่นหมูแล้วมันไม่ต้องออกแรงเยอะมากเนี่ยตัวนี้มันถูกออกแบบมาเพื่อสิ่งนี้นะครับนะใครชอบทรงเดบะนะครับมีดหั่นหมูใบออกสีดำฉลุลาย ก็จัดได้ครับหกร้อยบาทครับฟรีค่าจัดส่ง เนี่ย เราแบบมาเร็วเคลมเร็วลุยเร็วๆเลยนะฮะ เพราะว่า หลายคนรออยู่นะ หลายคนรอดูอยู่วันนี้แบบ อยากจะเต็มอิ่มอะอยากเห็นให้ครบ <laughs> อ่ะสึบาราชิมีให้แบบนี้ แล้วก็อันนี้เนี่ยมันจะเป็นหินลับมีดนะครับใครที่มีมีดเยอะๆแล้วหินคุณภาพไม่ดีนะคุณผู้ชมต้องระวังให้ดีนะครับมีดเราแพงเนี่ยมันจะพัง เนี่ยเอาแบบนี้ไป ในกล่องมันจะมีไกด์จับองศาให้นะครับ แล้วก็จะมีหินลับมีดนะครับที่เป็นหินสังเคราะห์นะครับไม่ใช่หินธรรมชาติแต่ว่ามันสังเคราะห์ออกมาเพื่อให้เราสามารถทำงานการลับคมได้ดีขึ้นฝั่งหนึ่งห้า ห้าพันกับหนึ่งหมื่นถ้าเกิดว่ามีดมันได้รับความเสียหายใบมีดมันค่อนข้าง เสียหายเยอะนะครับรับที่ ห้าพัน ก่อนแล้วก็เก็บรายละเอียดอีกทีที่ หนึ่งหมื่น นะครับมันจะเนียนกริบเลยมีใบจากสึบาราชิให้นะครับพร้อมกับแท่นไม้ไผ่อันเนี้ยเอาไปวางแล้วก็เอาหินวางมาบแล้วก็ลับมีดได้เลยโชะเชโชะเชนะครับคมกริบ เนี่ยเดี๋ยวมีดใช้ไปนานๆอ่ะมันก็จะความคมมันก็จะเสื่อมเสื่อมถอยๆออกนะทุกเล่มต่อให้มันคมแค่ไหนก็ตามแต่นะครับ มันต้องลับคมอยู่เรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นถ้าไม่มีหินลับมีดดีๆนะครับแล้วหินที่บ้านมาลับเนี่ยหินธรรมชาติเนี่ยลับไปมันอาจจะเสียคมได้นะอันนี้หินสังเคราะห์มันถูกออกแบบมาเพื่อเพื่อกันและกันนะครับนะเพราะฉะนั้นก็แนะนำนะหกร้อยบาทเหมือนกันนะฟรีค่าจัดส่งครับเหลืออยู่ สามสี่ ก้อน อ่ะแล้วก็ตบท้ายด้วยงานมีดพกสักหน่อยแล้วกันเมื่อกี้ผิดคิวนะเอามีดพกไอใบเหล็กลายมาขึ้นก่อนหน้าก็เลยกลายเป็นว่า ผิดคิวไปหน่อยนะครับกะว่าเป็นไฮไลท์ของวันนี้นะครับ ผมจัดให้งานมีดพกเดินป่าแบบ โอ้โหเก้าร้อยห้าสิบที่จริงใจ แต่ว่าซองนะขี้เหร่ไปหน่อย ซองเนี่ยลายไม่ได้ขี้เหร่นะแต่ขี้เหร่ตรงวัสดุนี่แหละนะได้เป็นหนัง พี อี นะหนังเทียม กระดุมสองจุดนะครับ ลักษณะใบมีดเนี่ยมันเหมือนพวกเจ้าตัว ดี ซี ห้าสิบสาม เลยนะครับ แต่ว่าสึบาราชินำเข้าเป็นงานมีดเดินป่านะครับตัวนี้ด้ามน้ำตาล นะลักษณะปลายตัดนะครับตัวเก้าร้อยห้าสิบเหมือนกัน สันหนาๆเลยครับผมด้ามจับเนี่ยลักษณะเหมือนพวกไม้สาทรเลยนะ สันโคตรหนาเลยเนี่ยสันผมว่าหนาพอกับซามูไรนะครับเจ็ดมิลนะนะ สันเจ็ดมิลแน่ๆนะแล้วโอ้โหดูครับ ความยาวของทั้งชิ้นงานเนี่ยจะอยู่ที่ แปดนิ้วนิดๆนะครับแล้วก็ยาวรวมทั้งหมดเนี่ยเกือบเกือบสิบสามนิ้วครึ่งนะครับเกือบๆนะสูสีโดยประมาณ นะ คือมีดลักษณะนี้เนี่ยมันฟันมาให้ได้คมแข็งเนี่ยก็เยี่ยมอยู่แล้วนะครับแต่บังเอิญว่ามันทำออกมาปั๊บเนี่ยนะครับคุณผู้ชมการกินกระดาษเนี่ยอาจจะไม่ได้ ไม่ได้ว้าวมากแต่ก็ทำได้สวยใช้ได้นะฮะไม่ได้แย่ เนี่ยทำได้สวยใช้ได้ นะใครอยากได้มีดทรงนี้สึบาราชิทรงเดินป่าหมุดเป็นโมเสสพินสองจุดเลยนะครับ หรูหราเอาเรื่องนะแล้วก็ดีไซน์ค่อนข้างทันสมัยด้วยนะครับใครจะรับสึบาราชิเดินป่านะครับที่ผมรีวิววันนี้นะสึบาราชิเดินป่าตัวที่หนึ่งอ่าจะได้สั่งง่ายๆสึบาราชิเดินป่าตัวที่หนึ่งมีเล่มเดียวนะเนี่ยไม่ได้มีเยอะนะครับก็อย่างที่บอกไปได้มาแค่อย่างละหนึ่งเท่านั้นรอบนี้เหมือนเอามาชิมลางอะนะ เก้าร้อยห้าสิบบาทฟรีค่าจัดส่งนะครับ เป็นท้องมีดเนี่ยมันค่อนข้างแคบเนาะแล้วก็ตรงปลายจะกว้าง ท้องมีดจะกว้างตรงปลายเพราะฉะนั้นซองมันจะเปิดหลังนะครับนะต้องระมัดระวังมือด้วยเวลาใช้งาน อีกชิ้นหนึ่งเก้าร้อยห้าสิบฟรีค่าจัดส่งเหมือนกันนะมันอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวผมดูก่อน โอ้โห ซองอย่างจ้าบ นะบอกเอาตัวเดินป่าสือบาราชิซองสวยแล้วกันนะอันนี้ซองมันสวยจริงๆแต่ว่าก็ยังเป็นหนัง พี อี อยู่เหมือนเดิมจะมากักสเปคทำไมวะเนี่ยผมว่าใส่หนังแท้มามันก็ได้อยู่นะเนี่ย ไม่น่ากักเลย <laughs> เดี๋ยวทางนู้นก็จะบอกว่า โอ้เมื่อกี้ปลายตัดนะครับเดินป่าปลายตัดอันนี้ปลายมนนะโอ้โหอันนี้ทำไมมันดูหรูหราอย่างไรวะเนี่ย เป็นงานเดินป่าที่มันดูเงางามมันดูวิบวับมากนะครับเนี่ย วิบวับมากๆนี่ถ้าเกิดใครไม่ใช้หรือว่าใครไม่ซื้อเล่มนี้ไปเนี่ยนะครับผมขออนุญาตเอาไปงานลูกเสือได้ไหมเดี๋ยวผมจะไปเข้าค่ายลูกเสือนะผมมีเล่มเดียวนะโอ้โหแล้วดูสั่นเบิ่มๆแบบเนี้ย นะชอบอย่างก็คือเคยไปสับไม้ไผ่อยู่นะครับเมื่อก่อนเคยได้มาใช้อยู่เล่มหนึ่งก่อนที่จะมีคนมาขอไปนะนะชาวบ้านตอนนั้นเขามาช่วยงานแล้วก็มาขอไปงานลูกเสือเนี่ยทำแคมปิ้งนะผมก็ให้นะใจแลกใจเขามาช่วยสองวันเต็มๆอ่ะก็เลยให้เขาไปเล่มนั้น นะปรากฏว่าใช้ดีมากเปิดคมสวยด้วยนะรุ่นเนี้ย เนี่ยแจ๋วเลยแหละ นะท่านใดสนใจก็ เก้าร้อยห้าสิบบาทเดี๋ยวผมขอลองคมนิดนึงนะเดี๋ยวเก็บกระดาษ มาลองคมหน่อย นะ ชอบอะเห็นมันเงาวิบวับอย่างเงี้ยแล้วแบบอยากลองคมอะมันชอบ นะ โอ้ได้นะ คมดี ถ้ามันหวานฉ่ำกว่านี้เนี่ยมันจะคมอ่อนนะครับแต่อันนี้คือเปิดคมมาเนี่ยใช้ได้ เก้าร้อยห้าสิบนะเนี่ย เดี๋ยวหาหาสักอันเนี่ย เนี่ย มันใช้ได้นะเก้าร้อยห้าสิบ แต่ถ้าชอบงานแบบอาจารย์เอาคมหวานๆกว่านี้บู๊กว่านี้แล้วแข็งแกร่งกว่านี้ได้ไหม นี่เลยพันหกจบจบ อันนี้เก้าร้อยห้าสิบนะได้เล่มนี้มีแค่เล่มเดียวนะครับเมื่อกี้มีแค่อย่างละเล่มปลายตัดกับปลายมนอ่ะแล้วแต่จะเอาแบบไหน นะเล่มแรกก็คือเป็นปลายตัดนะเล่มสองเป็นปลายมนนะครับแต่ถ้าพันหกเล่มนี้จบทุกอย่างเหมือนกัน ใบเลื่อยตัดหินเยอรมันครับงานไทยช่างแต่ครับ อันนี้เนี่ยโอ้โหผมบอกก่อนว่ากินกระดาษก็หวาน นะงานไม้ก็แข็งดูก็แล้วกันเนี่ยเนี่ยงานไทยมันแพ้ชาติใดในโลกที่ไหนเนี่ย นะครับ นี่ เบิ่มเบิ่มนะครับใครชอบงานไทยพันหกตัวเนี้ยจบเลย นะฮะ โอ้โหอ่ะ วันนี้ผมว่าผมโยนความหนักใจไปให้คนดูคนดูเลือกไม่ถูกแน่ๆเพราะว่าแต่ละเล่มเนี่ยมันก็ราคาสูงเลยนะแถมที่สำคัญก็คือมันโดนใจหลายเล่มด้วยนะครับใครรู้สึกดูแล้วโดนใจเล่มไหนเป็นพิเศษคอมเมนต์หน่อยครับคุณผู้ชม อยากรู้เหมือนกันว่าชอบสไตล์ไหนเดี๋ยวรอบหน้าจะได้หาสไตล์นั้นมาเยอะๆหน่อยคุณผู้ชมจะได้ดูเต็มอิ่มอ่ะทุกความร่วมมือที่คุณผู้ชมคอมเมนต์ให้ผมเนี่ยคุณจะได้เห็นมีดแบบนั้นอ่ะดีไซน์นั้นเยอะๆเลยนะเดี๋ยวจะเอามาให้นะครับเพราะว่า ผมชอบมีดนะครับผมรักในการสะสมมีดคุณจะได้เห็นแน่ๆนะครับแพงเท่าไหร่ถ้ามีปัญญาซื้อผมจะซื้อมาให้คุณได้ดูกัน นะครับถ้าหามาราคาดีเดี๋ยวแบ่งกันนะโอเคครับศูนย์ หก สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ ห้า สาม ศูนย์ สี่นะครับบ้านมีดครูอ๋อยินดีบริการทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ